คำสอนของสมเด็จพระสังฆราช หัวข้อ เชื่อใจตน ไม่ควรเชื่อใจตนเองเกินไป เพราะอาจไม่มีเหตุผล ถ้าใจนั้นถูกบังคับหรือท่วมทับเสียแล้ว ควรหารือกับท่านผู้สามารถให้เหตุผลที่ถูกต้องได้ ทั้งเมื่อสนใจในพระธรรมอยู่ พระธรรมอาจให้เหตุผลแก่ตนได้ กระจ่าง พร้อมทั้งชี้ทางปฏิบัติได้ถูกต้อง คำสอนของสมเด็จพระสังฆราช จากคำสอนนี้ในเรื่องเชื่อใจตนเองไม่ได้ เพราะว่าใจของเรานี้ มีทั้งส่วนที่เป็นอารมณ์และเหตุผลความเชื่อต่างๆ ดังนั้นบางครั้งใจของเราถูกเหตุผล ที่ไม่ถูกต้องหรืออารมณ์ครอบงำอยู่ หรือเรียกได้ง่ายๆว่าถูกกิเลส ไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะใดๆก็ตาม ดังนั้นเมื่อเราจะตัดสินใจใดๆ ควรปรึกษาหาเหตุผลจากผู้ที่มีความสามารถในการให้เหตุผลเราได้ หรือในเมื่อถ้าเราสนใจพระธรรมคำสอน ควรจะนำมาศึกษาแล้วไตร่ตรองตามพระธรรมคำสอน เพื่อใช้ชีวิตปฏิบัติตามคำสอนที่ถูกต้อง ที่มีเหตุมีผล สาธุ สาธุ